ครับครับครับ
อ้าวแล้ววันนี้มากันแค่นี้เหรอ
เอาขึ้นมาหัวเลย
น่าจะอิดโรยมาก
เอ
โปรดิวเซอร์ก็มีอ่ะโปรดิวเซอร์เราไปไหนโปรดิวเซอร์พี่ทำโปรกราฟโอ้ยไม่ได้วัดตอนนี้เลย
เป็นเป็น ยินดีที่ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก จากเจ้าไม่ถึงเลย
นี่ไงเขามีกัน น้ำตาลปี๊บไปเร็วๆต้องขับรถ ฝากผลงานเร็วน้ำตาลแดงเอ้ยน้ำตาลปี๊บ
เอาแล้วฮะ
เหมือนกันเหมือนกัน
แล้วลูกรถติดรถติด
เคยไหม สู้สู้ หนึ่งเดียวหนึ่งเดียว
รถเราอยู่ไหนวะไปฝั่งโน้น
ผู้ชายข้างหลังผู้ชายข้างหลังไป
น้องเราอยู่นู่น
เอาตายปิดหน้าตัวเอง
ยังไง ติดปัญหาดีเลยมาเช้าอ่ะ
ไม่อยากกลัวหันมา มันเห็นป้ามันยิ้มว่า
แม่ไม่แบ่งที่ให้ฉันเลย
อ้าวเราดัน
เป็นหันหลังแต่เมื่อกี้มันหันมามองป้า หันมามองป้า
ยืนตรงนี้เลยได้ปะว่าพยายามหลบ
นี่ ฉันเหนื่อยฉันเหนื่อย ฉันเหนื่อย อ๋อในกระจกไม่ค่อยเห็นใช่ไหม
เราแรงจริง
เออดีใช้ได้
ร้องเพลงเหรอ
เออ ไอ้เก๊
ร้องเพลงอะไร
นั่งยิ้มหวานอยู่นั่น
นั่งให้กำลังใจพี่ลูกพี่ชาย ไอ้ลูกกอแกสนุกอยู่คนเดียว คนอื่นเขานั่งงงอยกันเหลือเกิน ดูมันสนุกกันสองคน ยังไม่ถึงเวลาสัมภาษณ์เหรอพี่ โอ้ย เมื่อกี้ใครพูด ก็พี่แป๊บเดียวเพลงเดียวอ่ะ
ขำอะ
หมวยน้อย
โอ้ไม่ใช่เลยไม่ใช่ไม่ใช่ รับไม่ได้เลย
หาเหมือนป้าลง
ตรงไปตรงมากว่าเยอะเลย น่ารักเลยนะ เป็นเด็กน้อยอ่ะ หมวยน้อยเลย อะไร
นิว
เหมือนแม่มดมันได้ยินด้วยว่ะ เฮ้ยเสียงมันเข้าไปว่ะอย่านินทาน้องนะ
จะไม่ให้ร้อนได้ไง
เสียงมันเข้า
รักน้องหรือเปล่า
เฮ้ยเสียงมันเข้าอ่ะ อย่าด่าน้องนะเสียงเข้าเว้ย
ใครแพ้แบบนี้มีนาที เต้นตึงเลยนะพร้อมแต่ตึง
เขาเรียกเจ๊ปอ
ใช่ป่ะ มันเอา
ก็อนาถ ดีแล้วไม่ต้องขับรถเองขับรถเองตายแน่ใจ
เออเอ๋อ่ะเอาหัวไปลาบแล้ว
ใส่ไม้แล้วไม่เหรอเนี่ย ใส่ไม้ก็หลับแล้วใส่ไม้ไม่สอน
อะไร
ร้อยไหมครับ
มองอยู่ฝนเริ่ม
อะไรอ่ะ
เหมือนน้องผู้ชายไฟแบบนี้
ร้อย
นี่ไงนี่นี่